ลำห้วยสายใหญ่นี้อยู่บริเวณฝั่งซ้ายห่างจากเขื่อนจุฬาภรณ์ประมาณ 500 เมตร มีน้ำอุดมสมบูรณ์ไหลลงสู่ลำน้ำพรมบริเวณท้ายเขื่อนจุฬาภรณ์ได้ตลอดปี ด้วยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานไว้ถึงการใช้ประโยชน์จากน้ำที่ไหลไปนั้น ทรงแนะนำให้สร้างเขื่อนปิดกั้นลำห้วยดังกล่าว แล้วชักน้ำผ่านอุโมงค์เข้าสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนจุฬาภรณ์ และนี่คือที่มาของเขื่อนพรหมธารา เขื่อนพรหมธาราสามารถผันน้ำลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนจุฬาภรณ์ได้ตามแนวพระราชดำริ ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นถึง 2 ล้านลูกบาศก์เมตร นั่นหมายถึงสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก 2 ล้านกิโลวัตต์ ในขณะที่เขื่อนอื่นๆเช่นเขื่อนอุบลรัตน์ใช้น้ำถึง 20 ลูกบาศก์เมตรต่อการผลิตกระแสไฟฟ้า 1 กิโลวัตต์ แต่เขื่อนจุฬาภรณ์เป็นเขื่อนเดียวที่ใช้น้ำเพียง 1 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้น โดยอาศัยลักษณะความสูงชันของตำแหน่งที่ตั้งเขื่อนจุฬาภรณ์ซึ่งอยู่สูงกว่าโรงไฟฟ้าถึง 300 เมตร ช่วยเพิ่มแรงดันน้ำ ส่งเข้าสู่กระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไป ประกอบกับพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนจุฬาภรณ์มีขนาดเล็ก จึงไม่สามารถสร้างโรงไฟฟ้าไว้ท้ายเขื่อนได้เหมือนเขื่อนขนาดใหญ่ ดังนั้นการออกแบบการก่อสร้างให้เกิดความต่างระดับของอ่างเก็บน้ำกับโรงไฟฟ้า จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำที่ผ่านการผลิตไฟฟ้าแล้วได้ผันออกสู่ห้วยน้ำสุดแล้วไหลลงสู่ลำน้ำเชิญสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พื้นที่เกษตรกรรมในอำเภอคอนสารและอำเภอชุมแพ อย่างไรก็ตาม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในอำเภอเกษตรสมบูรณ์และอำเภอภูเขียวที่ใช้น้ำจากลำน้ำพรมให้มีน้ำอย่างพอเพียงจึงต้องปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนจุฬาภรณ์ส่วนหนึ่งลงสู่ลำน้ำพรมซึ่งทำให้ปริมาณการผลิตกระแสไฟฟ้าลดลงตามไปด้วย ในวันที่ 3 มิถุนายน 2516 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จทอดพระเนตรบริเวณท้ายเขื่อนจุฬาภรณ์ ประกอบกับทรงศึกษาจากแผนที่ จึงทรงแนะนำให้สร้างเขื่อนห้วยกุ่มขึ้นทางใต้เขื่อนจุฬาภรณ์ลงมาประมาณ 40 กิโลเมตร เพื่อกักเก็บน้ำจากลำน้ำพรมและนำน้ำจากเขื่อนนี้ปล่อยมาช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมของสองอำเภอดังกล่าว
พอมีเขื่อนห้วยกุ่มขึ้นมาอีกครับ ก็ทำให้น้ำ ไหลขึ้นอีกครับลำน้ำพรมนี่ ค่อยสมบูรณ์ขึ้นมาอีกครับ แต่ก่อนนี่ทำแต่นาอย่างเดียว มานี่พอหลังจากเฮ็ดนาแล้วต้องเฮ็ด พืชแนวอื่นอีก เป็นอาชีพเสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับ ทำให้มีรายได้เพิ่มกว่าเก่าเนี่ยครับ
ด้วยกลวิธีในการแก้ปัญหาของพระองค์ ที่ทำให้เขื่อนจุฬาภรณ์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่ ในเวลาเดียวกันเขื่อนห้วยกุ่มซึ่งเกิดขึ้นตามพระราชดำริ มิได้เพียงช่วยขจัดปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำเท่านั้นหากยังทำให้ชาวบ้านตำบลทุ่งลุยลายซึ่งตั้งรกรากอยู่บริเวณหน้าเขื่อนจุฬาภรณ์ได้มีไฟฟ้าใช้และช่วยพัฒนาอาชีพให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ด้วยพระปรีชาสามารถอันล้ำลึกของพระราชาพระองค์นี้ ลำน้ำพรมจึงกลายเป็นสายน้ำที่ผูกพันเขื่อนทั้งสามไว้ให้ทำหน้าที่อย่างสอดประสานเพื่อก่อเกิดพลังงานอันมีค่าและเอื้อประโยชน์แก่ชีวิตผู้คนอย่างแท้จริง